ด้วยความศรัทธานะครับ แต่ละกลุ่มแต่ละคณะแต่ละสาย
ภาพบรรยากาศนะฮะ การร่วมสมทบทุน
มากบ้างน้อยบ้างนะครับ ก็อยากจะ
สร้างพระอุโบสถ
มาถวายด้วยตนเอง
ที
นะครั่บ ก็ถือว่าเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ที่เราได้ทำบุญร่วมกัน
วัดจุฬามุนี บ้านแลง จังหวัดระยองนะฮะ
โดยเฉพาะวันนี้เราได้รับความเมตตาเป็นอย่างสูงจากท่านพระเดชพระคุณ พระราชปริยัติโมลีเจ้าคณะจังหวัดระยองธรรมยุทธ์นะครับ ที่ท่านมีเมตตานะครับมาร่วมใน
วันนี้ต้องบอกว่าผู้ที่มีจิตศรัทธา
งานทอดผ้าป่าของเราในครั้งนี้ นะครับ ซึ่งท่านก็มาตั้งแต่เช้านะครับ
เยอะมากครับร่วมบริจาค
ก็เป็นความเมตตาที่เราปลาบปลื้ม
ร่วม ทั้ง มาที่วัดแล้วก็
นะครับไม่ว่าจะเป็น
ในส่วนของการบริจาค
นะครับพุทธศาสนิกชนและคณะสงฆ์ที่จำวัดอยู่วัดจุฬามณีแห่งนี้นะครับ
ออนไลน์นะฮะ
ในความเมตตาของท่าน
ซึ่งวัดจุฬามุนีเป็นวัด สายธรรมยุตนิกายนะฮะ เป็นสายปฏิบัตินะ อยู่ที่บ้านแลง
กลุ่มหรือคณะไหนที่อยากจะนับของตนเอง
จังหวัดระยองนะฮะ
ก็สามารถที่จะรอรับพุ่มผ้าป่าไปรับนะครับ
ท่ามกลางบรรยากาศที่ อุณหภูมิค่อนข้างสูงฮะแต่
เพื่อที่เราจะได้รู้นะครับ
ทุกท่านก็มีจิตศรัทธานะฮะมาร่วมกัน
เดี๋ยวก่อนที่จะนับนะครับเดี๋ยวเรา
สมทบทุนนะฮะสร้างพระอุโบสถนะฮะ
ร่วมนะครับในการ รับพร นะครับ เป็นคำรบสุดท้ายก่อน
ซึ่งตอนนี้อยู่ในกระบวนการ
นะครับ
ฐานรากนะฮะทำ footing ทำตอม่อ
ก็ขออนุญาตคณะสงฆ์ใช้เวลาตรงนี้สักนิดนึง
อนุโมทนาบุญด้วยนะฮะ
เนื่องจาก มีจิตศรัทธาจากหลายสายเหลือเกิน